ร่างกายของเขากำลังจะสลายไปแล้ว
กัปตันลอล่า
ทุกคน
อุตส่าห์ชนะได้แล้วไม่ใช่เหรอ บ้าที่สุดเลย
เริ่มคงว่าบ้าแล้วไปนอนไป เดี๋ยวโดนแดดจนร่างสลายหรอก2 ปีแล้วที่ถูกโมเรียแย่งเงาไป
ก็นั่นแหละกัปตันดูที่เท้าของผมสิว่ามีอะไรอยู่
อ๋อ เฮ้ย มีเงาอยู่ด้วยเหรอเย้เงากลับมาแล้ว
เย้
ครบทุกคนเลยครับกัปตันเงาของพวกเราทุกคนที่ถูกแย่งไปกลับมาหมดแล้ว
กลับมาแล้ว เงาของฉันที่หายไป
ไม่ได้เจอแสงแดดมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
ซอมบี้ของพวกเราตายที่ทริลเลอร์บาร์กแล้ว
เย้
มา มีชีวิตมันวิเศษจริงๆอ่ะ
รู้สึกเหมือนได้ไปสวรรค์วูบหนึ่งเลยนะเนี่ย ถึงจะถูกแสงแดดจนร่างสลายไปแล้วก็ตาม แต่ว่า เพราะเงากลับมาทันเวลาร่างกายจึงคืนสภาพเดิมได้
คงหลักการเดียวกับที่โมเรียบังคับเงาให้ร่างต้นเปลี่ยนสภาพตามไปด้วยนั่นแหละเนอะสิ่งมีชีวิตและเหตุการณ์ประหลาดที่เจอตั้งแต่ขึ้นเกาะมา ทั้งหมดคือลูกเล่นที่โมเรียใช้เล่นงานพวกเรา พอมันนั่นถูกปราบ เกาะนี้ก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ทุกอย่างหายไปเหมือนกับตื่นจากฝันร้ายในตอนเช้า เงาหลุดจากร่างไปเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยฮอกแบ็กเหรอ ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันเนี่ย
คิดถึงเงินคิดถึงเรา KCC89 เว็บตรงที่มาแรงที่สุดในปีนี้ โปรโมชั่นมากมาย ลูกค้าใหม่ ยังไงก็แต่ฝากเริ่มต้นแค่เพียง1 บาท ไม่ต้องทำ turn ให้เสียเวลา ไม่มี limit ไม่ติดเงื่อนไข มีเวลาบอก bonus time ง่ายขนาดนี้ไม่แตกยังไงไหว ถ้าสนใจ add ไลน์มาได้เลยนะที่ Line @KCC89 มี at ด้วยนะ มาเร็วมาเร็ว
คงแพ้ใครสักคนนั่นแหละไม่ไหวเลยที่สำคัญกว่าตอนนี้ท่านโมเรียแพ้ไปแล้ว ถึงเทเลอร์บาร์กจะใช้การไม่ได้อีกแล้ว แต่ฉันไม่ยอมกลายเป็นผู้แพ้แบบนี้ไปตลอดชีวิตอย่างเด็ดขาดแกล่ะจะเอาไง
เอาไงงั้นเหรอ
วิชาต่อสู้ใหม่ของลูฟี่เฮ้ยมันทำให้ร่างกายต้องรับภาระมากเกินไปหรือเปล่า ชักจะเป็นห่วงแล้วดิ อีกหน่อยต่อไปข้างหน้าถ้าเจอศัตรูที่มันเก่งกว่านี้รับรองว่าหมอนี่จะต้องฝืนตัวเองแบบนี้อีกแน่ๆเลยพวกเราต้องทุ่มเทให้มันมากกว่านี้ เฮ้ยซอมบี้ยังมีตัวที่เงาไม่หลุดเหลืออยู่อีกแล้ว แล้วฉันเป็นแค่คนแก่บาดเจ็บต่างหาก แยกไม่ออกเลยไฟเป็นซอมบี้ไปเถอะไป
นั่นมันลุงที่เจอในสุสานนี่นะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะมีวันได้กลับมาเดินอยู่ใต้พระอาทิตย์อีกแบบนี้ โอ้ พวกเจ้าเองเหรอ ปลอดภัยดีสินะ
คุณลุงไม่เป็นไรใช่ไหม
เออ
นี่พวกนายรู้จักกันเหรือเนี่ย
เออ จริงสินะ ยังไม่ได้ขอบคุณพวกนายเลยนี่นะ
พวกเรารู้สึกขอบคุณจากใจจริงเลยนะ ถึงจะจุนมากไปหน่อย โทษทีนะ ขอบพระคุณมากนะครับ
ถ้ามีอะไรอยากได้ก็บอกมาได้เลยนะ ถึงจะไม่มากแต่เราก็พอจะมีเสบียงเก็บเอาไว้
ที่สำคัญกว่านั้น เดี๋ยวฉันจะเป็นเจ้าสาวให้เองนะ
เฮ้ย
ไม่เอาไฟ
ถูกปฏิเสธรวดเดียว5 คนเลยครับ
จริงสิหอบเอาสมบัติของโมเรียกลับไปให้หมดเลยเป็นไงจ๊ะ
เดี๋ยวพวกเราช่วยขนไปไว้ที่เรือของพวกเธอให้เองดีไหม
อ๋อเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วง
คิดถึงเงินคิดถึงเรา KCC89 เว็บตรงที่มาแรงที่สุดในปีนี้ โปรโมชั่นมากมาย ลูกค้าใหม่ ยังไงก็แต่ฝากเริ่มต้นแค่เพียง1 บาท ไม่ต้องทำเทิร์นให้เสียเวลา ไม่มี limit ไม่ติดเงื่อนไข มีเวลาบอก bonus time ง่ายขนาดนี้ไม่แตกยังไงไหว ถ้าสนใจ add ไลน์มาได้เลยนะที่ Line @KCC89 มี at ด้วยนะ มาเร็วมาเร็ว